สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้ว วันนี้วันที่ 6 ตุลา 2564 เจอกันแล้วกับคันนี้ลูกค้าเก่าเจ้าประจำ คันนี้ ทำอะไร คันนี้เปลี่ยนแฮนด์ของเดิม 16 นิ้วของเดิม 16 นิ้วมาเปลี่ยนเป็น 12 นิ้ว มาดูกัน คันนี้ลูกค้าเก่าเจ้าประจำเก็บสายย้ายคอยยกถังไปจูนไป แล้วก็เล็กๆน้อยๆไป มารอบนี้เปลี่ยนแฮนด์ของเดิมมา 16 นิ้วแฮนด์ทรงเดิมมา 16 นิ้ว ก็ให้มาเปลี่ยนเป็น 12โอ้12 ดู ลงตัวกว่าเดิมเยอะขี่ง่าย ถ่ายคล่อง คันนี้ แวบ เก็บสายย้ายคอยยกถังไป แฮนด์ก็คือสายเดิมมันก็จะงอเหลือๆหน่อยนึงเพราะของเดิมมัน 16 นิ้ว เก็บร้อยสายอะไรให้ใหม่ เนียนๆ เดี๋ยวเรามา ดูเครื่องกัน แอบจูนรอบเดินเบาลงไปอีกหลังจากจูนนะจูนกล่องดำฟูลแพ็คให้ไปแล้วเดินเบา800อันนี้ผมแอบลักจูนให้ใหม่ โอ้เดินเบารอ โอเค เรียบร้อย เตรียมตัวส่งงานคืนเจ้าของได้ โอเคครับขอบคุณครับ